ทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมาแจ้งข่าว ข่าวนี้คือแบบ โมโหมากแบบอยากจะ เก็บความรู้สึกไว้ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งนะคะ คือเรื่อง subscribe นะคะ คือ มีคน มาคอมเมนต์ในคลิป ล่าสุดของเรารีวิวของอะไรนั่นแหละ เขามาถามว่าทำไมพี่มีน sub ขึ้นเร็วจัง2-3 วันก็600แล้ว ทีนี้มีคนตอบว่าอะไรนะ อะไรวะ ก็เป็นขอทานไปขอ sub คือเราขอจริงๆนะคะ คือกดมากดกลับอะไรประมาณนี้นะคะ ติดตามมาติดตามกลับอะไรอย่างนี้ คือเราก็ไม่ได้ขอให้เขาติดตามอย่างเดียว เราก็ติดตามเขากลับปะ แล้วทีนี้ คนนั้นเขามาบอกว่าเป็นขอทาน แล้วเราขอให้เขากด sub หรือเปล่า ถ้าไม่กด sub ก็ข้ามไปเลย ถ้าเราไปขอทานหรือขอ sub อะไรเงี้ยแล้วบ้าคนในบ้านเขาจะตายเหรอคะ คือเราหมดความอดทนมานานแล้วนะ ด่าเราขอทานเงี้ย มันก็ไม่ได้ขอทานบนหัวเขาสักหน่อยนี่คะ คือ ใครเป็นบ้างอะไม่ได้ไปขอเขาแล้วแบบชอบมา สอใส่เอือกอะ คือก็เป็นคนเหมือนกันบ้าก็มีความรู้สึกเหมือนกันบ้าจะมาด่าๆอย่างเงี้ย เก่งนะก่อ ถ้าเก่งจริงก็มาตัวต่อตัวก็ได้นะคะ คือแบบอิจฉาก็บอกนะ ก็บอกแค่นี้นะคะ คือไม่ได้อยากดังอะไรนักหนา ก็อยากทำเพื่อความสนุกนะคะ ก็คือถ้าใครแบบว่าไม่ชอบเราหรือแบบเกลียดมานานหรืออิจฉาอะไรอย่างนี้ก็แบบกดแย่ทุกคลิปอะไรอย่างนี้ก็เลิกติดตามเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากดัง ถ้าไม่อยากให้ทำ YouTube ก็บอกกันดีๆนะคะ ก็จะได้เลิกทำ YouTube ไปเลย แล้วคนที่ติดตามก็ไม่ต้องติดตามแล้วนะคะ เลิกติดตามไปเลยนะคะ คนที่ชอบหรือไม่ชอบก็เลิกติดตามไปก็ได้นะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่อัดคลิปลง YouTube แล้วนะคะ แต่ถ้ามีคนขอจริงๆก็จะทำเนาะ แต่ถ้าแบบมีคนมาด่าในคลิปนี้อีกก็จะไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่แน่คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย